ออกมาวาง ออกมาออกลูก ลูกเต็มเลย สองหน่วย นี่ นี่ ให้ผมกี้ปล่อยลงบ่อ นี่เด้ กบ กบเพิ่นได้ตอนไปเยื้องอึ่งตั้งแต่หลายมื้อที่แล้ว สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาไฮ่มานาคือเก่า แต่ว่ามาสายแน่เนาะ เพราะว่าฝนตก ฝนตก ปานนี้ก็ยังลงเม็ดอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เด้น้ำ แต่ก็มีแต่บริเวณนี่แหละเนาะ เพราะว่าอยู่แถวบ้านนะฝนตกแฮงตั้งแต่ตอนแลงวานเนาะ แต่แลงวานนี่นาเฮาฝนบ่แฮง หากสิมาแฮงเอาตอนเช้าพี่น้อง อยู่บ้านนะแลงวานนี่ก็น้ำเต็มไฮ่นาขาวมาบๆอยู่ แล้วก็ตกมื้อเช้านี่อีก ตกหลายชั่วโมงต่อเนื่องกันตั้งแต่ตี 5 พี่น้อง อยู่นาก็หังสิมาตกแฮงเช้านี่ก็มีน้ำอยู่ ฟังเสียงเขียดพี่น้อง มื้อแลงนี่เขามาหาจับอึ่งแซวๆเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาหาเลาะเบิ่งฮอยนาลองเบิ่ง แต่เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือว่ายังบ่เห็นจักหน่วยนะเนาะ สงสัยไปว่าฝนหากะตกแล้วมันยังบ่ออก ต้องใส่สักพักหนึ่งพู้นมั้งเนาะ เพิ่นยังบ่ออกพี่น้อง ที่จริงฝนตกแล้วก็ประมาณมื้อแลงหรือว่ามื้ออื่นเพิ่นออกเนาะ อันนี้คือว่าแล้วฝนหากะตกมื้อเช้านี่แล้วก็ฝนหยุดแล้วก็มาโลด มันก็บ่ออกแล้วเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันว่าสิได้หอยจักหน่วยบ่พี่น้อง กะคนมาเพิ่นกะสิเซาฮ้องเสียงเขียดก็ได้ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเสียงอึ่ง เอ้ย เสียงเขียด อึ่งมันยังบ่ฮ้องกลางเว็นมัน เสียงเขียด สองตัวนี่ก็มานี่ มาพุ้นแหละพี่น้อง ทางหลัก 35 ประมาณ 20 กว่าโล ทางกะมีแต่ขี้ตมมื่นๆ มื่นๆ พี่น้องเอ้ย ทางมาก็ได้ หอยเพิ่นยังบ่ออก ว่าแล้วฝนหากะตกลงไปนี่ เพราะว่าตกแต่แลงวานนี่ น้ำมีแต่แลงวานมันก็ออกแล้ว บักดอกจังมันเห็นนะ แต่เห็นอยู่แล้วกะปูมันออกไต่แล้วหอยก็ มื้อแลงตอนแลงๆ สิลองเลาะเบิ่งอีก เพราะว่าอันนี้ฝนหากะตก หญ้าปุ๊บแล้วมาปรับโลด มันก็บ่มีแล้วเนาะ ข้อยย้านแต่ฝนปะแหละ อันนี้นะมันบ่ได้เลิกเลย สมมุติว่ากบอึ่งเขียดมันไข่ ฝนปะแล้วก็น้ำแห้งตายเบิดแต่ละปี มันยังบ่ออก ฝนหากะตก มันยังบ่ออก เจ้าเห็นนะใช่ มันในเบ้าบ่หรือในยัง มันกำลังเริ่มมั้ง มันยังอยู่ในเบ้าอยู่ หัดค่ำยามแลงคนบ่ควยหลายนี่ก็สิมีหลายอยู่ดอกพี่น้อง ยามแลงก็จะมาหาสับหาควยเอาเบิด ยามฝนก็คนอื่นก็จะก็มาหาเก็บคือกัน ปีนี้มีบ่อกบบ่อปลา แล้วก็คันมีหอย ได้หอยก็สิเก็บไปใส่บ่อกบบ่อปลาไว้จักหน่อย พอดีดับแนวเบิดจักหน่อยหั้นนะ หั้นเด้ ข้อยอยากให้พี่น้อง บักกี้นี่สวดสวดเสียงเขียด แต่พอเฮาย่างไปมันก็เซาฮ้อง กะปูเฮาออกแล้วพี่น้อง ปูมันออกแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้วมันก็ออกแล้วกะปู เอาไปมันขวัดบ่อกบหั้นเด้ เออ เก็บ เก็บ ว้า เห็ดขอนทุกคน มันออกในง่ากกเสือก เห็ดขน เห็ดขอน กินได้คือกัน หอยกำลังเริ่มออกไต่ แต่ยังออกบ่หลาย หน่วยน้อยมันอันนี้พี่น้อง เอาไปถิ่มใส่บ่อไว้ พี่น้อง กะปูพี่น้อง สองโตพุ้นน่ะ เอ้า ตัวหนึ่งหายละ กะปูก็ออก ฝนตกกะปู โอ้ย เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง ลูกมันพี่น้อง กะปูออกมาวาง ออกมาออกลูก ลูกเต็มเลย บ่ได้เอาไปกินดอกเนาะ สิเอาไปปล่อยใส่บ่อพี่น้องเอ้ย กะปูนี่หลายคัก โอ้ย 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 กะปูรอฝนพี่น้องเอ้ย เบิ่งตัวใดก็ลูกเต็มท้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ผู้ลูกมันไต่ยื้ออยู่ท้อง พอแล้วมั้งกะปูนี่พอแหละ หาแต่หอยบัดนี้ ลูกมันในหั่นน่ะมีลูกเบิดสามโตเลย ลูกมันออกหั่นก็หลายเหลือเฟือพอแฮงละ อันนี้หอย หอยเน่ามั้ง หอยดีหรือหอยเน่า หอยเน่า ข้อยแฮงรอคอยฝนเวลาเก็บหอยมาแต่ดนพี่น้องเอ้ย หอยกำลังเริ่มออกพี่น้อง ข้อยมากี้นี่ยังบ่เห็น เดี๋ยวนี้กำลังเริ่มเนาะ ก็เป็นฝนตกแต่แลงวานนี่ออกหลายแล้วปานนี้ พ่อมิวกี้กับพ่อเพิ่นก็ พ่อเพิ่นน่าจะตกกล้าเนาะ คาดนาตกกล้าพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่มาไถหุดวันแรก แล้วก็มื้อที่สองก็มื้อนี้ก็ฝนทื่นลงมาเลย ก็ยังไถหุดบ่แล้ว ซ้ำว่าได้จะหยอดข้าวอีกเนาะ ก็ฝนนำๆ ลงมาก็สิหยอดข้าวยากแล้วทุกคนเลย หอยมันกำลังเริ่มไต่ออกพี่น้องเอ้ย หอยกำลังไต่ออกจากบ่อนส้นพี่น้องเอ้ย ป๊าด ผู้หน่วยนะ เพราะว่าบ่อนใดน้ำบ่เถิงมันก็กำลังเริ่มไต่ออกเนาะ ป๊าด พี่น้อง ป๊าด หลายหน่วยอีหลีพี่น้อง โอ้โห เห็นบ่พี่น้อง สองหน่วย นี่ นี่ เพราะแถวนี้มัน เวลาอันยามมันเข้ากับ มันก็จะมาขัว มันมักอยู่แถวนี้เนาะ อันนี้ฝนตกกำลังไต่ออกเห็นปะ นี่ ใกล้กอหน่อไม้ค่ะ พี่หน่วยนี่ นะ น้อง หอยอันนี้แซ่บ หายากอีกเลยพี่น้อง มันก็สิเป็นราคากว่าหอยอันอื่นอีกเลย เดี๋ยวหน่วยน้อยมาเขาสิเก็บไปใส่บ่อไว้ เพราะว่าคนอื่นหานะ เขาหาคักหาแหน่ อย่ามันดับแนวเนาะ ส่วนเฮาเองยังว่าเฮาแบบกินพอประมาณแล้วเฮาก็จ่งไว้ให้มันไข่ หอยเหลือน้อยก็ออกพี่น้อง หอยเหลือน้อย ขอจับหน่อย บรรยากาศฝนก็ลงเม็ดตลอดเวลาพี่น้องเอ้ย แถวบ้านแฮ่งฝนตกหนักแฮ่งน้ำล้นไฮ่ล้นคัน อันนี้ยังแบบบ่ค่อยมีน้ำปานใด มีก็ส่วนน้อยเป็นบางหม่อง <laughs> พอเลยพี่น้องกะปู แถวนี้ยังบ่มีน้ำจักดีเลยพี่น้องเอ้ย พอดีเลยเนาะ จะได้หยอดข้าว น้ำหลายเกินไปก็หยอดข้าวก็บ่ได้ แต่ก็บ่ได้หยอดเบิดดอกเนาะ เลือกหยอดเป็นบางหม่อง ไปเบิ่งเพิ่นคาดตะกร้า ถ้าเกิดว่าแถวนี้มันมีน้ำเบิด หามีเบิดได้หอยแถวนี้ เขาว่าประมาณฝนตกแฮงเทื่อที่สองหรือเทื่อที่สามพุ้นล่ะเนาะ มันจั่งออกหลาย ออกหลายที่ว่ามันออกแต่เบ้านะพี่น้อง คือปีที่แล้วข้อยเคยเก็บพี่น้องเบิ่งอยู่ แบบว่ามันยังอยู่ในเบ้าตามแคมคันนานะ แบบนั้นเลย ถ้าฝนตกแบบแฮงเทื่อที่สองที่สาม อันนี้ฝนน้ำบ่ค่อยมี มันเลยบ่อยากออกปานใด แถวนี้นี่ก็ยังบ่มีน้ำ แฮงบ่ได้หอยจักดีปะ หว่านก้าสองตา คันยามช่วงฤดูแล้งเขาเจ้าบ่ขัวหลาย บ่สับเอาหลายก็แฮงหลายพี่น้องหอย อันตามแคมคันเขาเจ้าหาเอาเบิดยามแล้ง น้ำบ่มี ตกก้าก็ตกก้าแบบบ่มีน้ำแหละ แต่ว่าดินชุ่มๆก็ตกไว้ นาซุมข่อยถ้าฝนบ่ตกอีหลีรอน้ำมันบ่ค่อยค้างดอก น้ำอยู่เล็กน้อย อันที่มันผ่านมาบ่อนข่อยเก็บหอยก็บ่เกินสองสามมื้อก็แห้งพี่น้องเอ้ย นานี่ต้องน้ำอีหลีรอ ฝนตกอีหลีรอจั่งสิน้ำค้าง ตกก้าสองตา ตานี้กับตานัด คาดตะกร้า ฤดูทำนามาแล้ว ฮอดฤดูดำไฮ่ดำนายามใดนี่ ว้าย จะว่าบืนตายไปบ่ว่าผู้ใด ความเมื่อย เมื่อยเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ไปเจอแดดเปรี้ยงๆ มื้อใด โอ้ย จะว่าน้ำบ่ได้มีนะ เบิ่ง นาซุมข่อยคำว่า อันนี้มันแห้ง แห้งที่สุดกว่าหมู่ก็เทื่อเดียวอันนี้ล่ะพี่น้อง กายหั้นก็แห้งน้ำบ่หงซ้ำ นาซุมข่อยถ้าบ่ฝนอีหลีรอข่อยเว้า มีแต่พู้นอยู่บ่อนลุ่มบ่อนข่อยถ่ายหลายๆ เนี่ยจักหน่อยน้ำหั่นล่ะ อันนี้นะบ่เกินฮอดมื้อแลงก็บกเบิดอันนี้นะ เด้กับตาน้อยตัวนี้ ตกกล้าเข้ากลางพี่น้อง เข้ากลาง กล้าเข้าอันนี้แต่ละปีลกยากยาก เข้าใส่แถวนาลุ่มนี่นะ ลกง่ายแต่แบบเข้าดออยู่แถวโน้น เวลาตกนำหลังหมู่เข้าดอแถวโน้น สิตกอยู่แถวโน้นเทิงโคกพุ้น เวลาอันฝนตกน้ำหลายจักหน่อย ลกง่ายแต่อันนั่นแหละ มันสิลกยาก ป้าจอนเพิ่นเห็นหอยกำลังออกจากเบ้า ดีบ่หน่วยนะ เก็บมัน เออ หลายหน่วยอยู่เนาะแถวนี้ เดี๋ยวสิเอาเมือไว้ให้เพิ่นปล่อยใส่บ่อกบไว้ หน่วยน้อยมันจักหน่อยสูญพันธุ์เบิด หน่วยน้อยมันหลายเนาะ อยู่ตามไฮ่นา เวลาไถนาแล้วก็รถเหยียบ นี่พี่น้องอยู่ในเบ้า รถเหยียบมันหน่วยมันตายตั้งแต่ยามนั่นก็พอแฮง เออ คันแม่นฝนตกแฮงกว่านี้นี่มันออกหลายอยู่ดอก ไปปล่อยน้ำในบ่อกบก็มีอยู่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็พ่อมิวกี้เอากบ กบเวลาเพิ่นไปจับอึ่งเพิ่นจับมาเอามาปล่อยใส่บ่อ ก็มีอยู่เถียงเพิ่นสิเอาไว้ปล่อยใส่บ่อเนาะ อันนี้ก็ไปถิ่มใส่บ่อกบไว้แหละ ส่วนบ่อปลาก็พ่อมิวกี้บ่ทันได้ขัง บ่ทันได้ขัง แล้วก็บ่ทันได้ซื้อลูกปลามาซ้ำ คาเวียกช่วงนี้ มันออกหลายๆ บัดหน้าจังสิต้ม อันนี้นะสิเอาไปปล่อยพี่น้องเอ้ย เอาไปใส่บ่อไว้ บ่าวกะปูนี่หลายคัก นี่ค่ะพี่น้องเบิ่ง อึ๊บ เออ ฝนมาแล้วมันก็วางไข่เนาะ ลูกมันพี่น้อง ลูกเต็มท้องเยอะๆ อยู่ ตัวใดก็บ่ได้จับดอกตัวนี้เนาะ ส่ำนั้นก็พอแล้ว ปล่อยใส่บ่อลูกในท้องนี่ หลายแฮง น้ำมันบ่ได้ล้นหนอง มันล้นหนองมันไหลเต็มอ้าๆ แล้วปัน พอดีแบบเต็มหนองส่ำใดส่ำหนึ่ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เบิ่งน้ำในหนองพี่น้อง ปลารอดตายแล้วบัดนี้ แต่ว่าบ่ได้เต็มคักเนาะ ถ้าว่าเต็มคักก็ต้องเต็มฮอดพี้แล้วก็สิล้นหนองออกไปพู้น อันนี้บ่ได้เต็มซ้ำ แต่ว่าเพิ่มขึ้นมาหลายเติบ ถ้ามันเต็มคักมันก็สิล้นไหลลงไฮ่นา ไหลลงไปพู้น ห้องเมืองไหลลงไฮ่นา อันนี้แบบเพิ่มขึ้นมาหลายเติบ ถ้ามันบ่เป็นพื้นที่ชันๆ ก็น่าจะบ่ได้หลายส่ำนี้เนาะ อันนี้กายหั้นมันเป็นชันเบิด มันก็เลยไหลลงมาโฮมอยู่นี่ หัดบ่ถึงขั้นว่าเต็มหนองเนาะ ตอนนี้ก็มาเลยพี่น้อง หอยมันบ่ทันได้ออกเนาะเว้ย ฝนเฮาก็ตก อย่างน้ำก็บ่ได้หลายอีก พูนมันตก อัน
ตกทีเดียวนี่
ฝนตกสองสามเทื่อพู้นเนาะ มันออกหลายที่ว่ามันอยู่ในเบ้า เป็นหมุ่งไผหมุ่งมันค่ะ มันออกบัดหน้าสิหามาต้มพี่น้อง นี่มันน้อยหนึ่งไว้พอเมื่อกี้ปล่อยลงบ่อ นี่เด้กบ กบเพิ่นได้ตอนไปเยืองอึ่งตั้งแต่หลายมื้อที่แล้ว แล้วก็ได้เมื่อคืนนี้แน่ตัวหนึ่ง เพิ่นสิเอามาปล่อยลงบ่อเดี๋ยวนี้พี่น้อง โอ้ย หลายโตอยู่เด้อ มีแต่โตใหญ่ๆ ตัวน้อยตัวใหญ่ตรงนี้พี่น้อง กบสิมาใส่บ่อไว้ พี่น้อง กบธรรมชาติเด้อนี่ สิมาถิ่มใส่บ่อไว้ ใส่บ่อกบไว้ มันมีน้ำน้อยหนึ่ง เอาฝนบ่ตกแฮงใส่อีก อีเบ้ปล่อยน้ำใส่โลด อย่าให้มันบกเด้อบัดนี้ กบไข่แล้วมื้อแลง นี่เด้พี่น้อง ก็ประมาณนี้ โอ้ สอง สี่ หก เจ็ดโตผู้กบ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ไว้ปล่อยลงบ่อกบคือกัน ส่วนบ่อปลาก็ยังบ่ทันขัง จักมื้อใดสิได้ไปซื้อลูกปลามาใส่ ไปแล้ว คลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง ขอบคุณเบิดสู่ทุกคนเด้อ